ชื่อเรื่อง หมีปุกปุยตามหาน้ำผึ้ง เช้าวันหนึ่ง หมีน้อยชื่อปุกปุย ตื่นขึ้นมาพร้อมท้องร้องจ๊อกจ๊อก เขาเปิดตู้ไม้ในบ้าน แต่ไม่เหลือน้ำผึ้งสักหยด เราต้องหาน้ำผึ้งให้ได้ เขาพูดกับตัวเอง ปุกปุยใส่หมวก เดินออกจากบ้าน เริ่มผจญภัย ระหว่างทางเขาเจอลำธารต้องใช้หินก้าวข้าม เหยียบดีๆ นะ เขาบอกตัวเองและข้ามได้สำเร็จ จากนั้นเขาเดินเข้าไปในป่าลึก เจอนกน้อยบนต้นไม้ เธอกำลังหาอะไรหรอ นกถาม ฉันหาน้ำผึ้งน่ะ นกบอกทางว่า เดินไปทางต้นไม้สูงจะเจอรังผึ้ง เมื่อถึงที่หมาย ปุกปุยเห็นรังผึ้งบนกิ่งไม้ เขาร้องถาม สวัสดีครับ ผึ้งน้อย ขอแลกผลไม้กับน้ำผึ้งได้ไหมครับ ผึ้งยิ้ม เจ้านี่สุภาพดีจริงๆ ได้เลย ผึ้งแบ่งน้ำผึ้งให้ปุกปุยกลับบ้าน เขาเหนื่อยแต่ดีใจ เพราะไม่ยอมแพ้และรู้จักขออย่างน่ารัก ข้อคิด ถ้าเราพยายามและพูดดี โลกก็พร้อมยิ้มให้เสมอ